สวัสดีครับวัยรุ่น Fivem ทุกคนนะวันนี้ครับผมก็มาจัดสเปคคอมเอาใจคนงบน้อยนะครับกับงบประมาณ 13,000 นะครับเล่น Fivem นี่ตอนนี้คนในประเทศประมาณ297 คนนะครับหรือว่าตีเป็นวงกลมประมาณ300 คนนะครับแล้วก็ประเทศนี้ใส่ mod เสริมลงไปด้วยนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าเป็น mod ธีมคริสต์มาสนะครับ frame rate ที่ทำได้โอ้โหเฉียด100เฟรมเลยนะครับ เนี่ยประมาณ 80-90 เฟรมเลย เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ดูครับลองกดเมนูครับ ปึ๊บ F2 เอ้ยโอเคนะไม่ค่อย delay นะครับกดโทรศัพท์โอเคครับผม กดโหมดต่างๆนั่งได้ครับ แทบจะไม่ delay เลยครับผมนี่ใช้ได้นะคนในประเทศเกือบ300คน ลองซูมเอาออกมาหน่อยซูมเอาครับเห็นภาพรวม 70-80 เฟรมลองวิ่งดูหน่อยครับ เฮ้ยโอเคนะ นี่ประเทศ Impact Town นะครับ เกิน60เฟรมนี้ถือว่าลื่นหัวแตกนะครับใช้ได้เลยครับทุกคนอ่ะทีนี้เรามาดูการตั้งค่ากันดีกว่าครับผม ว่าเอ้ยถ้าอยากลื่นแบบนี้ต้องตั้งค่าแบบไหนนะ ดูครับ อันนี้คือสูตรเลยนะครับเราต้องตั้งค่าให้มันเหมาะกับสเปคคอมของเรานะครับอันนี้ดูดีๆนะครับดูดีๆสเปคนี้ผมแนะนำให้ปรับการตั้งค่าตามนี้จะลื่นแบบในคลิปเลยนะครับ อ่ะ resolution นะครับ1366x768 นะปรับแบบนี้จะลื่นแล้วก็ภาพก็ไม่ได้เบลออะไรขนาดนั้นเล่นได้เลยนะครับปรับให้มันเหมาะสม ไม่เหมาะที่จะเอาไปปรับ Full HD นะครับเดี๋ยวมันจะหน่วงถ้าอยากปรับ Full HD คุณต้องอัปเกรดการ์ดจอเข้าไปนะครับแต่ตัวนี้มันมีการ์ดจอในตัว CPU แล้วนะครับแต่การ์ดจอที่อยู่ในตัว CPU เนี่ยมันไม่ได้แรงที่จะเหมาะปรับ Full HD ขนาดนั้นแนะนำให้ปรับตามนี้เลยครับ 1366x768 นะครับในส่วนของรายละเอียดกราฟิกนะครับก็ปรับตามนี้เลยนะครับดูตามได้เลยหรือว่าแคปหน้าจอตามมาเลยก็ได้ครับผม off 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 ไว้นะครับตามนี้แล้วก็นี่ครับผม Text to Normal Shader Normal เงาแนะนำปิดนะครับแล้วก็ Reflection Quality ก็ได้นะครับนี่ตามนี้เลยถ้าปรับตามนี้โอเคเล่นลื่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองวิ่งให้ดูนะครับว่าเป็นไงโอเคนะสวย ดูดิภาพก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับอ่ะลองวิ่งรอบๆดูแถวนี้ดูครับ นี่80 เฟรมนะครับตรงนี้มี mod เสริม ไฟนะครับตรงนี้มีไฟอู้ดูดิสวยมากครับ นี่แล้วก็มีตึกตรงนี้นะครับเป็น mod เสริมเข้ามานะครับก็โอเคครับผมแต่ถ้าคนเยอะๆนะครับ frame rate อาจจะเหลือสักประมาณ30 ถึง 50 เฟรมแล้วกันนี้คือผมตีไว้เผื่อๆนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันมี mod เสริมก็จริงแต่ว่าคนไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าคนเยอะๆนะครับคนในประเทศประมาณ 600-700 คนอาจจะเหลือสักประมาณ 30 ถึง 50 เฟรมนะครับ อันนี้บอกตามตรงนะครับเพราะว่า งบเราประมาณเนี้ยประมาณ 13,000 ถ้าเราจะหวังว่าเอ้ยคนเยอะๆแล้ว frame rate เป็นร้อยเนี่ยก็ไม่ได้ใช่ไหมครับไม่งั้นสเปค 2-3 หมื่นก็น่าจะขายไม่ได้ใช่ป่ะ อ่ะทีนี้ลองขับรถดูครับผมลองขับรถให้ดูครับ นี่ครับลองขับรถนะครับ frame rate ก็มี drop เหลือประมาณ50เฟรมบ้าง นะครับเดี๋ยวเราขับวนทีนี้สักหน่อยนึง นี่ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าเอามอดออกไปแล้วนะครับ นี่70 เฟรมนะครับ60 เฟรมโดยรวมแล้วผมว่าเล่นได้สบายอยู่เลยนะครับเล่นได้สบายเลย นะ นี่ตอนนี้เขาแต่งตัวอะไรกัน นี่ครับมีมอดเสริมคิดมงคิดมาดโอ้เล่นได้สบายครับ ทำงานดำได้นะครับขับรถหนีตำรวจได้แต่ถ้าทำสตอรี่ในระดับเล็กๆได้นะผมคนไม่เกิน20คนเนี่ยกำลังดีนะครับแต่ถ้าทำสตอรี่คนอยู่บริเวณนั้นนะ40คนนี่อาจจะหน่วงนะครับนี่เห็นไหมพอขับมาตรงนี้นะครับผ่านมอดเสริมใช่ไหมเหลือประมาณ50เฟรมนะครับเป็นปกตินะครับเพราะว่า งบเท่านี้สเปคประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับแต่ถ้าอยากลื่นก็แนะนำเก็บงบ เพิ่มอีกสักหน่อยสักประมาณ 10,000 ปลายๆหรือว่าถ้าเก็บหอมรอมริบสักหน่อยสัก 20,000 เนี่ยโอ้โหได้ลื่นเลยครับปรับสุดได้ด้วย นี่ครับเห็นปะ ได้สบายครับผม หายห่วงแน่นอนนะใครจะไปเล่นประเทศที่มีมอดเสริมแนะนำปิดเงานะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดเงาให้ดู ว่าถ้าปิดเงานี่มันจะได้ประมาณไหนนะครับ นี่โอเคเลย ถ้าใครมาจอดขวางทางไว้เนี่ย เอ้าแล้วรถมันก็ไม่เก็บไว้ด้วยนะเอาตีกันแล้ว โอ้ยเกือบโดนชน นี่ครับแต่ผมจะลองเปิดเงาให้ดูนะครับ
กินอะไรดีนะ
จะลองเปิดเงานะแต่เดี๋ยววันกี่เฟรมกราฟิกครับ
ปีโป้บาร์
normal นี่ครับพอเปิดเงาจะอยู่ประมาณ50เฟรม
หมุนลานแป๊บแป๊บแป๊บ
นะครับ 50 เฟรม นี่ก็แนะนำให้ปิดเงาครับผมตามนี้เลยครับงบประมาณ เกือบเกือบ 13,000นะครับเกือบเกือบ 13,000 ลงเกมให้ฟรีนะครับ แล้วก็แถมตัว Wi-Fi ด้วยถ้าสนใจก็ทักแชทหรือว่าจะทักไลน์มาก็ได้แต่ผมขอทุกชิ้นมือหนึ่งประกันเต็ม3ปีนะครับถ้ามีปัญหาภายใน4วันผมเปลี่ยนให้ใหม่ นะประมาณนี้เลยมีงบเท่าไหร่ก็ทักมาได้เลยครับ